อ่ะแล้วตอนนี้เต้าก็อยู่กับน้องเต๋าภูศิลป์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เออ ต้องแอบถามนิดนึงว่า เรียกได้ว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ด้วย
ครับผม
อายุน้อยที่สุดด้วยในอัลบั้มพิเศษอันนี้อ่ะ
<chuckles>
บอกหน่อยว่าน้องเต๋าร้องเพลงอะไร ร้องรู้สึกยังไงที่จะได้มีโอกาสได้ร้องเพลงค่ะ
ครับผม เต๋าร้องไว้นะครับ สอง ผลงานเพลงเดี่ยวนะครับ นั่นก็คือเพลงโฉมนาง แล้วก็เพลงดอกจันบานนะครับ
อ่า
และก็นอกจากนี้ยังมีเพลงรวมนะครับ คือเพลงสาละวันรำวงนะครับ แล้วก็เพลงอีสานบ้านเฮา
อืม
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ
อ่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ พี่ตี๋นะครับ คุณกฤษ ทอมัสนะครับรวมไปถึงครูสลา
ค่ะ
คุณวุฒินะครับ ตลอดจนพี่ๆศิลปินทุกๆท่านนะครับที่สำคัญเลยคือครูเพลงท่านนี้นะครับ
อืม
คือครูพงศักดิ์จันทรุขานะครับ
อ่ะ
ซึ่ง อ่า ผลงานเพลงของท่านก็ถือว่าเหมือนท่านเป็นคีตกวีของแผ่นดินของภาคอีสาน
ค่ะ อ่า
รวมไปถึงของประเทศไทยนะครับ
อ่า
เพราะว่าเพลงของท่านเนี่ยสื่อถึงสภาพแวดล้อมในสมัยนั้นนะครับ รู้สึกดีใจมากเลยครับ
อ่า กดดันไหมพอจะได้มาร้องเพลงของครู
อื้อฮือ คิดหนักเลยครับ เพราะว่าศิลปิน แปด ท่านที่อยู่ในอัลบัมนี้นะครับ
อาใช
ล้วนแล้วแต่เป็น
่
เรียกได้ว่าเป็น
เบอร์หนึ่งนะของของภาคอีสานเออใช่
เออใช่ครับเป็นเบอร์ใหญ่ ๆของค่ายเราแล้วก็ของประเทศเลยนะครับ คือก็รู้สึกว่า โอ้ เราเป็นน้องเล็ก เราจะทำได้เต็มที่ไหมนะครับก็พยายามไม่คิดเปรียบเทียบนะครับ
อืม อืม
เราเปรียบเทียบกับตัวเองก็พอแล้ว ก็ทำเต็มที่ของเราหรือยังนะครับก็เต็มที่แล้วพยายามทำการบ้าน
อืม
พยายามฝึกซ้อมนะครับฝึกฝนนะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่ากดดันนะครับ <chuckles>
ฝึกร้องรู้สึกแบบเวลาตัวเองฝึกร้องเนี่ยมีความภูมิใจแบบโอ๊ยนี่คือเพลงของเราแล้ว
ใช่ครับมีความภูมิใจแน่นอนแหละครับ
อา อืม
เพราะว่าคือมันก็เป็นอัลบัมแรกในชีวิตนะครับที่
อา
ที่เราก็ได้ร่วมงานกับมีแต่ อ่า รุ่นพี่ที่มีฝีมือนะครับ แล้วก็รวมไปถึงครูบาอาจารย์ที่
ใช่
อ่า เป็น เรียกว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านของภาคอีสานเลยนะครับทางผลงานเพลงอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอเวลาฝึกร้องไปก็จะ โอ้โฮ เพลงอีสานบ้านเฮานี่ผมก็ได้ร่วมร้องไว้ เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กไม่คิดว่าในวันหนึ่งพูดแล้วขนลุกนะครับ
อา
ไม่คิดว่าในวันหนึ่งนะตัวเองจะได้แบบ
<chuckles>
เออ ได้ร่วมร้อง แล้วก็ได้ร่วมบันทึกเสียงไว้นะครับ
อือฮึ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจในชีวิตเลยครับ
อืม งั้นให้ช่วยร้องหนึ่งเพลง
อา
อ่าให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยดีกว่า
โอเคครับผม
นี่สดๆนะคุณผู้ชม
ช่างเชิดโฉมงามประโลมใจ ยิ่งนางใดๆในหล้าสวยหยาดฟ้ามาดิน งามจับตาไร้รอยราคิน
อืม
ต่อให้องค์อินยังเก้อหลงจ้องเพ้อคนงาม ป
อา
ระมาณนี้ครับผม
อันนี้แฟนคลับเริ่มมีกระแสตอบรับมาหรือยังเอ่ยติดตามบ้างไหมเออ
อ๋อ <chuckles> ครับผม ตอนนี้แฟนคลับก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ดีเลยนะครับ
อา
คือตอนนั้นที่มาออกรายการที่ตึกนะครับ ก็มาจากแม่ฮ่องสอนเลยก็มี
ค่ะ โอ
มาจากอุบลราชธานี
๊ย
จากร้อยเอ็ด
อา
นั่งเครื่องมาเลย
อา อืม
นะครับ หรือแม่ฮ่องสอนเนี่ยคือนั่งรถมา สิบเจ็ด ชั่วโมงครับ เพื่อมาดูเราสาม
รักไง
ชั่วโมงครับ เสร็จปุ๊บก็นั่งรถกลับไปเลย
เออ
ก็ถือว่า โอ้โฮ ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับ
อันนี้แอบถามนิดหนึ่งแฟนคลับเราได้ติดตามผลงานของเราเนี่ยจากทางไหนบ้างเอ่ย
อา หลัก ๆ เลยนะครับ ก็คือทาง แน่นอนแหละทาง Social Media ต่าง ๆ นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยูทูบ นะครับ เฟซบุ๊ก Instagram แล้วก็
อือฮึ
Socialcam ครับผม ซึ่งผมก็คือทำเล่น
อืม
ๆ ไว้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่เรายังเรียนอยู่ตอนปี
เออ
หนึ่ง ปี สอง อะนะครับ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าจะจบแล้ว <laughs> นะครับ
บางคนสงสัย เอ๊ะ เฟซบุ๊ก ศิลปินเล่นเองหรือเปล่า Instagram ศิลปินเล่นเองหรือเปล่าเราเล่นเองไหม
อา ครับผม เล่นเองทุกอย่างเลยครับผมก็คือถ้า
อา
ถ้าแบบมีแฟนคลับข้อความมานะครับ จะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะครับ แต่ถ้าตอบไม่ได้ไม่ไหวจริง ๆ เพราะว่าเคยเจอกรณีที่แบบว่า ทำไมหยิ่งจังเลย ทำไมไม่ตอบข้อความเลย
อา อืม
ผมรู้สึกไม่ดี เพราะว่าผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ก็เลยว่าจะมาว่าเราทำไมว่าเราหยิ่ง อะไรอย่างงี้ คือ
อืม ๆ ๆ
เราก็เลยพยายามที่จะตอบให้ครบทุกคน เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เขาได้คุยนิดหนึ่ง
อืม
เขาก็อาจจะดีใจแล้ว
อา
นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ขอถาม เรามีอัลบั้มพิเศษแล้วใช่ไหมคะ ปีหน้าน้องเต๋าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับบ้างหรือเปล่าเอ่ยเออ
อ๋อปีหน้านะครับผมแน่นอนเลยนะครับ มีพรอเจกต์หนึ่งนะครับ ก็คือ อ่า ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์แลกเพลงกันร้องนะครับก็แลกเพลงร้องกับศิลปินรุ่นพี่นะครับอันนี้คือพรอเจกต์หนึ่งนะครับ
ค่ะ อา อา
แล้วก็ อ่า อีกอันหนึ่งก็คืออัลบัมเดี่ยวนะครับซึ่ง
อืมมีอัลบั้มเดี่ยวแล้วคุณผู้ชม
อา ครับผม ก็ขอให้คุณผู้ชมนะครับช่วยภาวนา ช่วยกันนะครับ ให้ออกภายในปีหน้านะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการรวบรวมเพลง
อา อืม
ครับผม ปีหน้าก็น่าจะได้ฟังครับ
แล้ววันนี้น้องเต๋ามาทำอะไรบ้างดีกว่า เออ ที่แฟนทีวีนะ
อา
วันนี้เราอยู่ตรงที่แฟนทีวีเลยนะคะ
ครับผม ในวันนี้นะครับผมเป็นวันเปิดอัลบัมนะครับ เป็นวันดีนะครับ
ค่ะ
เปิดอัลบัมเชิดชูครูเพลงนะครับ พงษ์ศักดิ์ จันทรุกขา หอมดอกผักขะแยงนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง อ่า วันนี้ อ่า ถ้าแฟนคลับที่มาที่ตึกแกรมมี่นะครับก็จะได้ซื้อแผ่นซีดีไปก่อนใครในโลกนะครับ
อะฮะ อืม
เพราะว่าเรายังไม่ได้วางจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ จำหน่ายทั่วประเทศวันที่ สิบเอ็ด ธันวา แต่ในวันนี้
ค่ะ
เก้า ธันวานะครับ ซื้อแผ่นซีดีแถมฟรีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นศิลปินครับผม
ค่ะ โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปต่อคิวนี่ไม่พลาดนะ
อา
พลาดไม่ได้เออ
ก่อนใครในโลกเลยครับผม
ก่อนใครในโลกด้วยขอเป็นคนแรกที่ต่อคิวได้ไหม
ใช่ครับ อ๋อ ได้ครับผม
นี
เป็นคนสุด่ท้ายก็ได้ครับผม
นี่น้องใจดีจังค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวคุณผู้ชมแฟนคลับจะว่าหนู อ่ะ เดี๋ยวจะปล่อยน้องเต๋าไปพักผ่อนก่อน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคิวที่น้องจะต้องเข้าไปสตูแล้วนะคะยังไงให้น้องเต๋าฝากผลงานกับแฟนคลับอีกรอบหนึ่งดีกว่าค่ะ
ครับ ครับผม เต๋า ภูศิลป์นะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับกับแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ได้ขับร้องไว้ในอัลบั้มฝากไว้ในแผ่นดินนะครับ สอง ผลงานเพลงเดี่ยวนะครับ นั่นก็คือโฉมนางและดอกจันบานนะครับ รวมไปถึง สอง ผลงานเพลงที่ขับร้องไว้เป็นหมู่นะครับ ก็คือเพลงอีสานบ้านเฮาและเพลงสาละวันรำวงนะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งอัลบั้มนะครับ เป็นเพลงที่มีคุณค่าและมีความหมายนะครับ ที่ อ่า ได้ประพันธ์โดยปรมาจารย์ทางด้านการประพันธ์ของทางภาคอีสานและของประเทศไทย
อ่า
นั่นก็คืออาจารย์พงศักดิ์
ค่ะ
จันทรุกขา ฝากไว้ในแผ่นดินครับ
ค่ะ
ยินดีด้วยยินดีกับน้องเต๋าจ้าโอ้โห
ครับขอบคุณครับครับผมโอ้โห
มีอัลบั้มของตัวเองสักที <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> พี่สาวอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เข้ากันมือแรกนะครับ
ค่ะแมนค่ะ สู้มาด้วยกัน
สู้มาด้วยกันฟันฝ่ามาด้วยกันนะครับผม
เซ็นสัญญาวันเดียวกัน
ครับผม <laughs> สามใบเถานะครับขาดพี่สมบูรณ์นะครับจริงๆมีคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะสมบูรณ์ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยนะจ้า
ครับผม
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราศิลปินก็ได้ลงมาที่ชั้นล็อบบี้แล้วเพื่อที่จะทำการแจกลายเซ็นแล้วก็ให้แฟนคลับเนี่ยซื้อแผ่นซีดีแล้วก็มีลายเซ็นบนโปสเตอร์ไปนะคะตอนนี้จะเห็นได้เลยว่าบรรยากาศของเราเนี่ยเราบรรดาแฟนคลับเนี่ยเตรียมดอกไม้เตรียมของขวัญเพื่อที่จะมาแสดงความยินดีกับเหล่าศิลปินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเมื่อแฟนคลับได้มาเจอศิลปินคนโปรดแล้วเนี่ยเขาจะตื่นเต้นกันขนาดไหนค่ะ
อยู่แล้ว เราได้ร้องเพลงสาวอุบลรอรัก ยิ่งมีความรู้สึกภาคภูมิใจเคลิ้มไปด้วยยิ่งสนุกสนานตอนรับปีใหม่นะคะ
ของดอกผักกะแยงนะครับผมในในราคาพิเศษนะครับผมเตอร์นะครับผมของดอกซีดีด้านหน้าออกมา
ทางเรานะครับผมยังมีเป็นโปสเตอร์นะ ครับผมแจกให้กับทุกท่านด้วยครับ
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแฟนคลับของพี่มนต์แคนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะถามเหมาไปกี่แผ่นซีดีคะคุณพี่
คนละคนละสองแผ่นค่ะ ค่ะทั้งชุดหนึ่งและชุดสองค่ะ
อ๋อคนละสองแผ่นวันนี้มากี่คนก่อน
ค่ะ มาเยอะเนาะแฟนคลับมนต์แคนเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะ
ประมาณยี่สิบกว่าค่ะ
เยอะบอกเลยว่าเยอะอ่ะทีนี้ได้มาเจอพี่มนต์แคนรู้สึกยังไงกันบ้างคะเออ
ก็ดีใจเนาะที่ศิลปินที่ที่เราชื่นชอบได้มาร้องเพลงในอัลบั้มของคุณของครูเนี่ยค่ะ
ของครูสลา
ค่ะค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ย
แล้วก็ดีใจกับแฟนคลับของตัวเอง
พี่มนต์แคนอ่าวันนี้ได้เจอตัวจริงปกติตามผลงานพี่มนต์แคนคือตามไปทุกที่หรือว่าพอมีโอกาสเราถึงจะได้ไปยังไงคะ
ใช่
ค่ะ
เกือบจะทุกที่คุณผู้ชมไม่ธรรมดาล่าสุดไปไหนกันมาอ่ะ
มหาสารคามค่ะ
ขออนุญาตถาม
ค่ะ
บ้านอยู่กรุงเทพ
ค่ะ มาทำงานกรุงเทพค่ะ
แล้วก็ตามไปมหาสารคาม
ค่ะล่าสุดมหาสารคามค่ะ
ดุเดือดมาก
แม่ขอน้ำแน่สัน
อ่าไอไม่หนึ่งท่านขออนุญาตถามวันนี้ได้มาเจอพี่มนต์แคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
โหรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นแฟนคลับตัวแม่แบบตัวยงอย่างนี้เลยไหม
ตัวแม่เลยค่ะตัวแม่เลยค่ะ
อ่า งั้นให้พูดให้กำลังใจพี่มนต์แคนหน่อยดีกว่าค่ะวันนี้ไหนๆก็มาได้เจอตัวจริงได้ขอลายได้ลายเซ็นด้วยอ่าเขินเขินเขิน
ว่าว่าจังไดเอ่อขอบอกภาษาอีสาน
ได้เลย
เออกะให้มนต์แคนร้องเพลงม่วนๆให้พี่น้องเฮาฟังต่อไปสู้ๆแล้วก็แฟนคลับก็สิตามเชียร์ทุกเอ่อชุดทุกหยังไปตลอดไปเลย
อ่าขอภาษากลางด้วยดีกว่าโอเคค่ะ
ก็ขอให้พี่มนต์แคนมีอัลบั้มใหม่ๆออกมาเยอะๆ พวกเราก็จะติดตามไปทุกชุดทุกอัลบั้มเลยค่ะ
อืมเสน่ห์ของพี่มนต์แคนที่ติดตาตึงใจเราอยู่ตรงไหน
เอ่อ อ้ายเป็นคนน่ารักค่ะ นิสัยดีเนาะค่ะ คือเวลาพ้อกันตามงานต่าง ๆ ก็คือแบบ เออ น้องหล้ามาฮอดจั่งใด กลับจั่งใด เดินทางปลอดภัยเด้อครับ
อ่า
ทุก ทุกทุกที่ที่เจอหน้าพี่มนต์แคนค่ะ
อ่า
พี่มนต์แคนเป็นกันเองค่ะ น่ารักค่ะ
ให้พูดสามคำบอกพี่มนต์แคนตรงนี้เลยจะพูดว่าอะไรดีอ่า
น้องฮักอ้ายเด้อ
เอ้ยนี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอ่ะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเต้าก็อยู่กับแฟนคลับของอีกหนึ่งหนุ่ม หนุ่มน้อยหน้าตีลูกแดนอีสานอ่ะกับหนุ่มน้อยคนนี้ชื่ออะไรเอ่ย
น้องเต๋าภูสินทร์
น้องเต๋าภูสินทร์ค่ะ
ขออนุญาตถามก่อนเลย เสน่ห์ของน้องเต๋าอยู่ตรงไหนคะ
เป็นคนยิ้มเก่งน่ารักค่ะนิสัยดีค่ะ
อันนี้ได้ติดตามน้องเต๋ามาเป็นระยะเวลาสักเท่าไหร่แล้วเอ่ย
นานพอสมควรแล้วค่ะตั้งแต่น้องเริ่มเข้าวงการมาแล้วค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเจอน้องเต๋า มีการซื้อซีดีพร้อมแจกลายเซ็นเหมากันไปคนละเท่าไหร่
เอ่อคนละสองสามแผ่นไปแล้วค่ะ
โอ้ ยนี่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 เห็นว่าเมื่อกี้แอบไปสัมภาษณ์น้องเต๋ามา <laughs> ปีหน้าน้องเต๋าจะมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองแล้ว ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะที่น้องจะได้เอ่อเป็นศิลปินอีกคนนึง แล้วก็เอ่อคือน้องก็เป็นคนนิสัยดีอะนะคะก็คือก็อยากจะฝากช่วยเชียร์น้องด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า วันนี้มาเจอน้องเต๋ารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
อ่า รู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกตื้น ตื่นเต้น แล้วก็ตื้นตันใจมากเลยครับ ที่วันนี้น้องก็ได้มีผลงานเป็นของตัวเองแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจมาก ๆ กับน้องเลยครับ
ไม่อยากจะบอกคุณผู้ชมน้องมีทั้งป้าย มีทั้งป้ายไฟ มีรูป มาแรงใช่ไหมคนนี้
แรงมากค่ะ
แรงค่ะ
ตอนนี้
งั้นให้ฝากบอกข้อความถึงน้องเต๋าหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อน้องเต๋าได้ดูรายการของเราอยู่อ่ะพูดเชิญพูดเลยค่ะ
ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับน้องเต๋าสามคำพูดเลย
หากเต่าเด้อ
รักเต่านะ
เต่าเด้อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ